สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพาพี่พาน้อง มาชมนี่ครับ อุโมงค์ผักครับพี่น้อง ก็เป็นแปลงอุโมงค์ผักนะครับ เฮ็ดเป็นอุโมงค์ไว้ สิเฮ็ดจังไดมีวัสดุอุปกรณ์เอียงแน่นะครับ มาชมกันเลย นี่ครับมองนี่ก็เป็น อุโมงค์ผัก อุโมงค์แปลงผักพี่น้องนี่ ส่วนวัสดุอุปกรณ์นะครับ มองนี่เพิ่นใส่เหล็กครับพี่น้องนี่ เพิ่นใส่เหล็กเฮ็ดเป็นโค้งๆลงมานะครับ แล้วก็ฝังไว้เป็นจุดต่อๆกันไป ทั้งข้างก็ใส่ ใส่เหล็กหมดครับ วัสดุอุปกรณ์มองนี่ใส่เหล็ก แล้วก็สิมีลวด มีลวดถักไว้นะครับทั้งข้าง นี่เพิ่นก็ถักด้วยลวด นะครับ แล้วก็ใส่เชือกน้ำครับพี่น้อง นี่ พอเฮ็ดแล้วแล้วนะครับก็ปลูกผักครับพี่น้องนี่ปลูกผัก ผักไม้เลื้อยนะครับ เช่นพวกถั่ว ถั่วพูหรือว่าหมักฟักหมักแตงหมักเอื้อฟักทองหมู่นี่แหละครับ พี่น้องนี่ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังปลูกขึ้นเรื่อยขึ้นอย่างงามเลยนะครับ นี่ ถ้าผู้ใดบ่มีเหล็กครับพี่น้องบ่มีเหล็กเฮาก็สามารถใส่ท่อ พี วี ซี นะครับ ใส่ท่อ พี วี ซี เฮ็ดแบบนี้ก็ได้แล้วก็ ทั้งคางก็เอาไม้ไผ่ครับพี่น้องนี่ หรือสิใส่ไม้ไผ่ดัดเป็นโค้งๆแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ลักษณะของการทำครับพี่น้อง นี่ก็ประหยัดต้นทุนเฮาก็ใส่ไม้ไผ่ วัสดุที่เฮามีในสวนในบ้านเฮานี่แหละครับ ดัดเอาครับพี่น้องนี่ แล้วก็ปลูกผักนะครับ ปลูก ปลูกก็ร่วมกันได้ครับ สามารถปลูกใส่กันได้ บ่ว่าสิเป็น ฟักทองหรือถั่วนะครับ หรือว่าหมักตะโตนหมักโตน <laughs> หมักโตนพวกนี้พี่น้องไม้เลื่อยต่างๆนะครับ ปลูกใส่ไปเลยนะครับ นี่ตอนนี้ก็กำลังออกผลผลิตนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นหมักทั่วทั่วผู้พี่น้องนี่เป็นทั่วผู้ นี่เพิ่นก็ออกผลผลิตแล้วเห็นบ่ งามคัก เฮาก็สามารถเข้ามาในอุโมงค์ มองนี้นี่เฮาก็เก็บได้เลยครับพี่น้อง นี่ก็สามารถเฮ็ดได้ง่าย ๆนะครับ สวยงามพร้อมนี่เหมาะสำหรับเฮ็ดไว้ ในสวนของเฮาเองนะครับเฮ็ดไว้ ชมไว้ย่างเล่นครับพี่น้องใช้งานได้ผลอีหลีครับนี่ นี่กำลังออกดอกออกผลเลยนะครับ นี่ครับพี่น้องก็เป็น อุโมงค์ผักที่สวยงามนะครับ อันนี้เพิ่นกำลังปลูกนะครับ เฮาก็สิเห็นฟักทองนี่กำลังขึ้นกำลังเลื่อยขึ้น นี่พอเพิ่นสมมุติเพิ่นขึ้นเต็มนี่แล้วพี่น้องนี่ ก็สิเขียวขจีทึบไปเลยนะครับนี่ นี่ตอนนี้ก็สิมีแต่ พวกถั่วนะครับ ที่เพิ่นขึ้นแล้วก็ให้ผลผลิตแล้วครับพี่น้องนี่ นี่ถั่วพู นี่แต่หมักอื้อหรือฟักทองนี่เพิ่นกำลังปลูกครับพี่น้องนี่ เพิ่นกำลังปลูกนี่กำลังขึ้น นี่เฮามีแตงข้างหรือแตง พวกหมักโตนหรือหมักฟักนี่แหละครับ นี่ก็สามารถปลูกใส่กันได้ครับพี่น้อง นี่สวยงามอีหลี กับผู้ใดอยากเฮ็ดไว้ในสวนนะครับก็ลองเบิ่งเด้อครับง่ายๆเฮาบ่มีเหล็กเฮาก็ใส่ไม้ไผ่ ใส่ไม้ไผ่ดัดเอาครับพี่น้องนี่ ใส่ไม้ไผ่ดัดเป็นโค้งๆแล้วก็ เอาเชือกมัดเอานะครับ ข้างๆก็ใส่ลวดลวดกับเชือกครับพี่น้องนี่ มันก็ใส่ลวดใส่เชือกในการ ยึดโยงเป็นตาข่ายขึ้นไปนะครับ เพื่อที่สิให้ผักเฮาเกาะไว้นะครับ นี่ก็สวยงามนะครับ อ้าวลองเบิงเด้อครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดเอาไว้ในสวนในบ้านนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ลุงจักรพาย่าวก็ขอจบรายการได้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ